พอตกประมาณสักทุ่มสองทุ่มได้ค่ะ ก็มีชาวบ้านนะคะหลายคนมาที่บ้านของหนู
อ่า
หนูก็นั่งอยู่ตรงหน้าบ้านเขาก็ถามว่าปู่ล่ะ หนูก็เลยบอกว่าอ๋ออยู่บนบ้านจ้ะไปตามปู่ให้หน่อย
อืม
คือตอนนั้นเขาแบบดูลุกลี้ลุกลนกันมากค่ะ ดูเดือดร้อนใจ
อืม
หนูก็พยกำลังที่จะเดินไปตามปู่ แต่พี่แจ็คเชื่อไหมว่าคุณปู่อะค่ะ เดินลงมาจากบันไดอะค่ะ
อืม
คือใส่ชุดแบบเสื้อหม้อห้อมสีขาว
อืม
อ่าแล้วก็พาดด้วยสบาย
อืม
ข้างหนึ่งแกถือแคนลงมาแล้วก็ใส่สโลงลงมาค่ะแล้วก็มีย่าม
อืม
หนูยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยค่ะ ว่ามีคนมาตามอะค่ะ
อืม
เหมือนแกก็เดินไปหาชาวบ้านที่มาตามแกเลย แล้วแกก็บอกว่าอ่ะไปสิ
มันแกรู้มันแกเตรียมตัวอยู่แล้วด้วยนะ
ใช่หนูก็ยังงงว่าอ้าว
เออ เออ
ยังไม่ได้ทันพูดอะไรเลย แล้วแกก็ไป แล้วแกก็บอกกับหนูหันมาบอกกับหนูว่า ไม่ต้องไปนะ อยู่ที่นี่แหละ
อืม
พอทีเนี้ยค่ะ ปู่เขาก็ทำพิธีรำไปได้สักพักหนึ่งค่ะ
อืม
เหมือนมันมีน้ำอะจากที่มันนิ่งๆอะค่ะพี่แจ๊คมันแบบมันวนขึ้นบุ๊บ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 คล้ายๆมันมีฟองอากาศดันขึ้นมา
ครับ อ่าอ่า
พออย่างนั้นนะคะเหมือนเขารู้อะค่ะเขาก็ก้มลงไปแล้วช้อนขึ้นมา
อืม
ร่างก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืม
สิ่งที่เห็นก็คือเราไปดูอะก็คือไอ้คนชื่อเพื่อนน่ะ
อืม
เสียชีวิต
ที่เราเพิ่งเห็นยืนอยู่ตรงต้นกล้วยอะนะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าคือมาเล่นน้ำกันตั้งแต่บ่ายแล้ว
เออ ครับ
เพื่อนอ่ะมันจมน้ำ
อืม
แล้วไอ้ตัวพี่มันกับเด็กๆคนอื่นอ่ะ
อืม
ไม่กล้าที่จะไปบอกพี่แจ๊ค
อ้าวไม่กล้าไปบอกใครเหรอ
ใช่คือช่วยไม่ได้แล้วก็ไม่กล้าก็ไปบอกใครแล้วก็คือหนีหนีไปซ่อน
เอ้า อ๋อ
จนเรื่องมันแดงขึ้นนะคะก็คือเด็กคือกลัวกลัวความผิด
อ๋อ อ๋อ
ก็ไม่มีใครกล้าไปบอกเพราะว่าพยายามที่จะช่วยเหลือกันเองแล้วมันช่วยไม่ได้
ครับ